ดูดวงราศีตั้งแต่วันที่ 16 ถึง 30 กันยายน 2566 สำหรับชาวราศีพฤษภทางด้านการงานในช่วงนี้ คุณอาจได้รับหน้าที่หรือคำสั่งใหม่ๆ ซึ่งงานในครั้งนี้คุณอาจต้องไปทำงานร่วมกับทีมใหม่หรือคนใหม่ที่ยังไม่เคยรู้จักมาก่อน แต่จะเป็นงานที่คุณทำแล้วรู้สึกสนุก เพราะงานนี้เป็นงานที่ทำให้คุณได้รับชื่อเสียงหรือได้หน้าประสบความสำเร็จจากโปรเจกต์นี้ได้ ทางด้านการเงินของชาวราศีพฤษภคุณอาจมีช่องทางใหม่ๆในการทำเงินเข้ามาอาจมาในรูปแบบของงานก็จริงแต่เป็นช่วงที่คุณจะได้เงินเยอะมากขึ้นกว่าเดิมและจะมีค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างเยอะด้วยเช่นกันเนื่องจากคุณยังอยากใช้จ่ายตามใจอยู่ค่อนข้างมากทางด้านความรักสำหรับคนโสดในช่วงนี้คุณมีเกณฑ์ได้เจอคนที่ถูกใจจากเรื่องงานหรือเขาอาจเป็นคนในที่ทำงานเดียวกันกับคุณก็ได้แต่ความสัมพันธ์อาจเป็นเพื่อนร่วมงานกันไปก่อนส่วนคนที่มีคู่แล้วในช่วงนี้คนรักอาจได้ทำอะไรร่วมกันเป็นโปรเจกต์หรืองานบางอย่างที่ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นทางด้านสุขภาพให้ระวังอาการหวัดหรืออาการภูมิแพ้